สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนทดสอบระบบของราวตากผ้าอัจฉริยะนะคะ ซึ่งการทำงานของระบบนะคะของราวตากผ้าอัจฉริยะเนี่ย ได้ทำการ coding ไว้ว่าถ้าความชื้นนะคะไม่ถึง 2,000 นะคะ ตัว เซ็นเซอร์เนี่ยจับความชื้นได้ไม่ถึง 2,000 นะคะ ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว อยู่ตลอดนะคะ แต่เมื่อนะคะความชื้นเนี่ยมากกว่า 2,000 หรือ 2,000 ขึ้นไปเนี่ย ตัวบอร์ดเนี่ยจะกระพริบไฟสีแดงนะคะ และส่ง Line Notify นะคะ เข้ามาแจ้งเตือนที่โทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วหรือมีความชื้นมากกว่า 2,000 แล้ว ผู้ใช้เนี่ยก็จะสามารถมาเก็บผ้าได้ทันท่วงทีเป็นการแก้ปัญหาในการเก็บผ้าไม่ทันค่ะในช่วงฤดูฝน เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันเลยนะคะ เมื่อความชื้นเนี่ยมากกว่า 2,000 นะคะโดยการทำการใส่น้ำเข้าไปที่ทิชชู่ชุบน้ำค่ะ จะเห็นว่านะคะเมื่อตรวจสอบความชื้นได้มากกว่า 2,000 นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะร้องนะคะ แล้วก็มีสีแดงกระพริบ